ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำสินค้าอีกแล้วค่ะ ก็คือเป็นตู้แช่ไซส์เล็กนะคะ แช่เย็น ไว้สำหรับแช่เครื่องดื่ม หรือว่าแช่ขนมนะคะ ชิ้นเล็กๆ อันนี้นะคะไซส์ด้านหน้านะคะ จะหน้ากว้าง สี่สิบแปด เซนแล้วก็ลึกด้านข้าง สี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วก็สูง ห้าสิบ ค่ะ ตู้อันนี้นะคะจะเป็นตู้ที่สำหรับขายของค่ะ มีไฟโชว์ด้านบนของตู้นะคะ แล้วก็จะมีชั้นให้หนึ่งชั้นค่ะ ซึ่งชั้นเนี่ยนะคะสามารถปรับระดับได้ค่ะ แล้วคือตรงนี้จะเป็นช่องล็อกของเขา เราจะไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ หรือว่าจะมาไว้บนสุดตรงนี้ก็ได้ค่ะสำหรับงานออกบูธ ที่ลูกค้าต้องการตู้แช่ขนาดเล็กนะคะ ตู้อันนี้เนี่ยมีสินค้าพร้อมส่งเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตู้แช่ไซส์เล็กใบนี้นะคะ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หน้าร้านเรามีทั้งหมด สาม ที่ที่กรุงเทพนนทบุรีกาญจนบุรีนะคะ สามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ ค่ะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัว แอด แล้วก็คำว่า Modern Cool พิมพ์เล็กนะคะ M O D E R N C O O L วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ